สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมาประกาศรับซื้อนะครับ เหรียญเก่าหายากราคาแพงอ่าแต่เหรียญเก่าหายากที่ผมจะมาประกาศรับซื้อเป็นเหรียญไหน ต้องดูอย่างไรบ้างเนี่ยก็ต้องมาติดตามแล้วก็มารับชมกันนะครับอ่าสำหรับเหรียญเก่าหายากที่ผมจะมาประกาศรับซื้อเนี่ยคือเหรียญห้าสิบสตางค์ครับอ่าแต่เดี๋ยวให้เพื่อนๆทายดูก่อนว่าผมรับซื้อเหรียญไหนนะเพราะว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญห้าสิบสตางค์ปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสามนะครับซึ่งเป็นเหรียญที่มีหลายคนส่งรูปมาให้ผมดูแล้วนะครับมีหลายคนที่ยังพอมีอยู่นะครับแต่มันมีอยู่สองบล็อกนั่นก็คือบล็อกตัวหนาแล้วก็บล็อกตัวบางนะครับมาดูกันว่าผมซื้อแบบไหนนะครับ บล็อกที่ผมประกาศรับซื้อเนี่ยคือบล็อกตัวหนาตรงนี้นะครับเหรียญด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับห้าสิบสตางค์พศสองสี่เก้าสามบล็อกตัวหนาดูยังไงอ่าหลายคนก็สงสัยว่าเอ้ยดูยังไงวะเพราะบ้านเราก็มีอยู่นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกัน เดี๋ยวผมเทียบกันให้ดูจะๆเลยนะเริ่มจากจุดแรกนะครับ จุดนี้ จุดห้าสิบเห็นไหมครับเห็นเลขห้าสิบไหมเลขห้าสิบของบล็อกตัวหนาเนี่ยจะเป็นแท่งนะครับจะเป็นอักษรแบบแท่งในขณะที่ของบล็อกตัวบางเนี่ยจะเป็นอักษรแบบขีดนะครับและตรงห้าสิบเนี่ยของบล็อกตัวหนาเนี่ยตัวเลขห้ากับศูนย์เนี่ยจะติดกันเห็นไหมครับอ่าแต่ห้าสิบของบล็อกตัวบางจะห่างกันเห็นไหมครับเห็นช่องว่างช่องไฟไหมอ่านี่ก็คือจุดต่างจุดที่หนึ่งนะครับจุดที่สอง สอตอครับ สอตอของบล็อกตัวหนาเนี่ยเป็นแท่งนะครับเป็นแบบแท่งนะครับก็คือตัวอักษรจะค่อนข้างใกล้ชิดติดกันในขณะที่สอตอของบล็อกตัวบางเนี่ยมันจะมีขีดขีดตามนี้นะครับแล้วก็ตัวอักษรจะบางกว่า สุดท้ายครับจุดที่สามครับจุดที่ชัดเจนน่าจะชัดเจนที่สุดนะครับนั่นก็คือพศสองสี่เก้าสามนะครับอ่ะตรงนี้เห็นชัดมากๆเลยนะครับอันนี้ตัวอักษรจะเป็นแท่งชัดๆนะครับในขณะที่ของตัวบางเนี่ยจะเป็นแค่ขีดๆเท่านั้นเองนะครับซึ่งเหรียญที่ผมประกาศรับซื้อคือเหรียญห้าสิบสตางค์พศสองสี่เก้าสามบล็อกตัวหนานะครับบล็อกตัวหนาคือ ห้าสิบต้องหนาสอตอต้องหนาสองสี่เก้าสามต้องหนานะครับซึ่งเหรียญเนี้ยถ้าสภาพสวยๆนะครับราคาสูงถึงหลักพันเลยนะเพื่อนๆอ่าแต่สำหรับบล็อกตัวบางอ่าหลายคนก็สงสัยว่าราคาบล็อกตัวบางเท่าไหร่นะครับบล็อกตัวบางเนี่ยราคาอยู่ที่หลักสิบถึงหลักร้อยนะครับ ถึงจะเป็นเหรียญเก่าเกือบเจ็ดเอ้ยน่าจะเจ็ดสิบกว่าปีแล้วมั้งนะครับเจ็ดสิบปีแล้วเหรียญเก่าเจ็ดสิบปีก็จริงนะครับแต่ว่า มีจำนวนการผลิตที่ค่อนข้างจะสูงอยู่พอสมควรนะครับ ซึ่งเหรียญห้าสิบสตางค์สองสี่เก้าสามเนี่ยในวงการนักสะสมเนี่ยหากันได้ไม่ยากเกินไปนะ ผมก็ยังมีเยอะอยู่สำหรับบล็อกตัวบางนะบล็อกตัวบางเนี่ยราคาอยู่ที่ตั้งแต่หลักสิบถึงหลักร้อยนะครับสำหรับบล็อกตัวบาง แต่บล็อกตัวหนาเนี่ยราคาจะอยู่ตั้งแต่หลักร้อยกลางๆถึงหลักพันขึ้นอยู่กับความสวยงามของเหรียญนะครับ ถ้าเหรียญสวยๆเนี่ยหลักพันแน่นอน แต่ว่าถ้าเหรียญผ่านการใช้งานเนี่ยยิ่งหนักก็ราคาก็ลดลงมานะครับ แต่ถ้าบล็อกตัว ตัวบางเนี่ยบอกเลยว่าราคาแค่หลักสิบหลักร้อยนะครับ หากใครอยากได้เนี่ยบล็อกตัวบางนะ ทางร้านเมตตามหามงคลมีขายนะครับ แต่บล็อกตัวหนาร้านเราประกาศรับซื้อครับ เพราะว่ามันเป็นเหรียญหายากนะครับ เป็นเหรียญที่พูดกันตรงๆว่ามันไม่ค่อยมีนะครับ นักสะสมด้วยกันเองก็ยังเรียกว่าหายากอยู่เหมือนกันนะครับ ก็มีสามจุดที่ผมแนะนำนะครับ นั่นคือจุดแรกคือ ห้าศูนย์ ห้าศูนย์ หนาไม่มีช่องไฟ สอง สตหนาช่องไฟน้อยมาก แล้วก็สาม พศสองพันห้าร้อยเนี่ยตัวอักษรหนามากนะครับ